ปรึ๊บปรึ๊บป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 ึ๊บวาดยันไปนะคะ ถ้าลูกแก้วออก 20 ลูกครั้งเดียว ถ้าลูกแก้ว20สุ่มอีกหนึ่งครั้ง ถ้าลูกแก้วออกแบบให้มันแลก skin ได้นะคะ ทุกคนรอบนี้รอบเดียว เราจะเต้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มาทำการสุ่มวงแหวนเวทปีศาจกันดีกว่านะคะ เพียง 60 คูปอง เอ้ย มันจะแบบ เอ้ย มันจะออกง่ายไว้นะคะ ก็หลักๆนะคะ ตามที่เห็นก็จะมีแบบฮายาเตะ นาตาย่า โอเมน แล้วก็เพนนะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปเลยนะคะ แล้วมาสามารถเก็บสะสมนะคะ <laughs> เก็บสะสมลูกแก้วปีศาจเพื่อนำของรางวัลได้ในร้านค้า เพื่อนำไปแลกของรางวัลได้ในร้านค้านะคะอ่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะ นี่มาสุ่มยังไงให้มันคุ้มนะคะ ขอดูก่อนนะว่า skin จะสวยแค่ไหนอะนาตาย่านะคะ นี่ skin เป็น skin ระดับ limited skin ระดับ limited ไม่น่าออกยากนะคะทุกคนนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะคะ skin ระดับ limited สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยฮายาเตะ ฮายาเตะอันนี้เหมือนแบบมาให้สุ่มบ่อยอยู่นะทุกคน limited เหมือนกันนะคะอุ้ย skin นี้สวยนะคะเนี่ย เฮ้ย สวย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  แล้วก็เพรนะคะพ่อหนุ่มฮอตของเรา พ่อหนุ่มสุดฮอตก็ limited เหมือนกันนะคะ เป็นแบบอันนี้เหมือนคุ้นๆที่แจกฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คุ้นมากเหมือนแจกฟรีเลย อ่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ตัวโอเมนนะคะ อันนี้ก็เอาอันนี้ก็แจกฟรีนะคะที่เราไปเล่นอันเนี้ย AIC ที่มันอะไรนะ เราจะได้ถ้วยแชมป์มาทุกคน เหมือนเราคุ้นๆกับ skin นี้ อ๋อ คนละ skin ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้แจกฟรี อันนี้ให้สุ่มนะคะ เป็นแบบ ก็ว่าแบบทำไม skin มันอลังนะคะ เป็น skin ระดับ limited แล้วก็จะมีลูกแก้วปีศาจนะคะ มี1ลูกอ่ะ มี 10 มี 5 ลูกนะคะ มี 3 ลูกแล้วก็มี 2 ลูกอ่ะ 1 ลูกใช่ปะ20อ่ะ 5 ลูก 3 ลูก 2 ลูกปึ๊บ แล้วเราก็มาทำการนี่นะคะแลกไอเทมปึ๊บแล้วใช้ขั้นต่ำนะคะ 7 ลูกแล้วก็เฮ้ยทุกคนเราคิดว่าวงแหวนเวทเนี้ยออกง่าย อันเนี้ยใช้แค่ 10 ลูกเอง ใช้คำว่าเองนะคะ เองแต่ไม่รู้มันจะออกง่ายไหมอะสำหรับใครที่จะสุ่มนะคะ ก็แนะนำนะ ให้มาซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ 150 ชิ้นนะคะ เน้นย้ำว่า 150 ชิ้นนะคะปรึ๊บแล้วก็มากดตรงลอตเตอรี่นะคะ วงแหวนเวทอัญเชิญ ตอนนี้เรามีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ 20 ชิ้นนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ เวอร์เปอร์เซ็นต์นะคะ สกินถาวร 0.23 นะคะ ลูกแก้วปีศาจ 71.90 นะคะ อิโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนลุ้น 27.87 นะคะ คือลูกแก้วปีศาจเนี้ยทุกคนเปอร์เซ็นต์ที่ออกมา 71 เลยนะเว้ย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 เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มนะคะ เพราะว่าเรามีเหลือตรงนี้พอดีนะคะ 20 อัน อ่ะ กดเข้าไปปรึ๊บปรึ๊บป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 ึ๊บวาดยันไปนะคะ ถ้าลูกแก้วออก 20 ลูกครั้งเดียว ถ้าลูกแก้ว 20 ลูกครั้งเดียวจะเต้นโชว์1 ลูกนะคะ 1 ลูกมาสุ่มอีก 1 ครั้ง ถ้าลูกแก้วออกแบบให้มันแลกสกินได้นะคะ ทุกคนรอบนี้รอบเดียว เราจะเต้นลง YouTube นะคะ เป็นระยะเวลา 3 นาที เอาดิ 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 ออกดิ ออกดิ <laughs> เอ้ย ได้มา 2 ลูกนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ออกเอ้ยทุกคน แต่มันแบบออกง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเราคำนวณนะคะว่าใช้ขั้นต่ำใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ R โอ้ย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 ใช้ขั้นต่ำอยู่ที่10 เอ้ย 7 ลูกนะคะ ก็ถ้าสุ่ม 10 ครั้งใช่ป่ะ ก็ 300 ก็คือง่ายๆนะคะ ถ้าอยากได้สกินนาตายาประมาณ 300 คูปองน่าจะออกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เหรียญทุกคน เปอร์เซ็นต์เหรียญมันเยอะมากนะคะ เปอร์เซ็นต์เหรียญเยอะมากเพราะว่าสุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ 300 ดิ 600 คูปองนะคะ ประมาณ 600 คูปอง อีกรอบนะคะ 600 คูปองออกแน่นอน 600 คูปองได้สกินเชื่อเราดิแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยทุกคน มีรับสกินฟรีด้วย เราต้องดีใจอันไหนก่อนนะคะ ว่าแบบมีครบเกือบทุกสกินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหอกเทพสงครามของตัวริโป้นะคะ แล้วก็เป็นสกินตัวริโป้ เอ้ย สกินตัวริโป้ตัวนี้ rare เด้อทุกคน rare ไหม เหมือนมัน rare ไม่ใช่ อันนี้นะคะ rare เป็นพรีเมียม อันนี้ของ rare เป็นแบบริโป้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าริโป้นี่เขาใช้กี่อันเนี่ย ลอตเตอรี่ อุ้ยใช้ 13 อันนะคะ เอ้ย แต่เรามีฮีโร่อยู่แล้วดิ เขาจะให้เราแลกอีกทำไมเนี่ย อ๋อ เป็นแบบสกิน เอ้ย แล้วก็ว่าแบบ อ้าว คือเขาอะเหมือน remodel ริโป้มาใหม่ปะ เอาเราเพิ่งรู้ว่าอันนี้เป็น skin อันนี้ไม่ใช่ฮีโร่หรอ เฮ้ยหรือว่าเกมมัน bug <laughs> อันนี้คือฮีโร่นะทุกคน เอ้ยอันนี้คือฮีโร่นะเว้ยมันไม่ใช่ skin มันคือฮีโร่หรือว่า skin อ่ะแล้วร่างหลักอะ อ๋อร่างหลักเขารีเมคมาเป็นอันนี้แล้วนะคะแต่อันนี้คือ อ๋ออันนี้คือเมื่อก่อนอะทุกคนเมื่อก่อนริโป้อะ มันจะเป็นร่างอันนี้เว้ย แล้วก็แบบฮะ ทำไม มาพูดแทงใจดำอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบฮะอ่ะเดี๋ยวต้องลองไปสุ่มกันแล้วนะคะคิดว่าถ้าสุ่มริโป้ก็คือน่าจะออกง่ายจะมีแบบ skin ฟรีนะคะ5ตัวแล้วก็ทุกคนเราคิดว่ามันออกง่ายแน่นอนถ้าเราหมุนอันนี้ใช่ปะ แลกรางวัลนะคะ ตรงเนี้ยลอตเตอรี่เทพสงครามใช้13อันลูกแก้ว13ลูกออกแน่นอนเพราะว่า อันนี้นะคะ เอ้ยลอตเตอรี่ ขั้นต่ำมัน1อันอันนี้แล้วไงปึ๊บออกแน่นอนนะคะลูกแก้ว13ลูก คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากใครชอบช่วยกันกดแชร์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวเปิดอันนี้โชว์ไป1อันนะคะปึ๊บไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่า login ไปอีกนะคะกับเนสโกะเศร้าถาวรอุ้ย อุ้ยทำไมแล้วแบบโอ้ยโอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของจริงนะคะว่า600คูปองได้ skin แน่นอนนะคะทุกคน